ไปชมนะคะ เจออีกแล้วค่ะ จะต้นไม้เปลือกมหัศจรรย์แบบนี้นะคะ ซึ่งมีอยู่ในนี้ในบริเวณหมู่บ้านเรามากมายแบบนี้นะคะ พี่น้อง แล้วก็ขึ้นคู่กันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตอที่ใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาด เช่นเดิมค่ะ ที่เราพาชมมาตลอดนะคะ แล้วก็มีมากมายหลายมากที่นี่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นหมีนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นต้นหมีนะคะ ที่อายุของเขาก็ค่อนข้างนานเนาะ แล้วก็จะแตกกอสองต้นแบบนี้นะคะ กอเดียวแต่ว่าเป็นสองต้นค่ะ แล้วก็ให้ชมใกล้ๆนะคะ ว่าทำไมต้นหมีพวกนี้เปลือกถึงได้แปลกแบบนี้นะคะ มีเยอะมากค่ะในเขตชุมชนเรานะคะ นี่ค่ะ ในเขตหมู่บ้านเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนเกล็ดจระเข้เนาะ หรือจะมองเป็นแฟนตาซีมองแล้วแต่ใครจะมองแบบไหนนะคะ แต่ว่ามันแปลกสวยงามไปอีกแบบแล้วก็มองในภาพจินตนาการนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้ชมแบบนี้นะคะ ดูเด้อ มันมีเยอะมากพี่น้อง แต่ละที่ละที่ก็จะมีแตกต่างกันไปเนาะ แล้วแต่อายุนะคะ ดูต้นนี้นะคะ ซึ่งต้นชื่อเดียวกันนะคะ แต่ว่าเปลือกจะไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งเขาก็ได้มีแค่ตรงโคนเนาะ อันนี้มีแค่ตรงโคนค่ะ แล้วก็เปลือกสีขาวก็จะลอกออกมาแบบนี้นะคะ ด้วยอายุของเขาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็ซึ่งมันแตกต่างจากต้นที่เราให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี3ต้นนะคะ 2ต้นในกอเดียวกันนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็เป็นต้นเดียวกันนะคะ ต้นเดียวกันนะคะ แล้วต้นไม้พวกนี้ก็เป็นยาด้วยนะคะ ต้นไม้อัศจรรย์มาก ต้นไม้พวกนี้เป็นยาค่ะ ซึ่งในหนังสือที่เราไปยืมห้องสมุดมาอ่านก็จะได้บอกสรรพคุณและบอกการที่จะเอามาทำเป็นยาด้วยนะคะ เราจะไม่ขอแจ้งตรงนี้นะคะ เพราะอาจจะคลาดเคลื่อนเนาะ แต่ว่าต้นไม้พวกนี้เป็นยาได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ ไม่ใช่ยานะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ ขอแก้ตัวนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้อยู่ข้างๆกัน แต่ว่าเปลือกเขาก็ค่อนข้างปกตินะคะ ก็จะมีแค่ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็พวกนี้จะปกติเป็นเปลือกหนา ซึ่งเขาก็คลายออกมาแบบนี้นะคะ คลายออกมาแบบนี้นะซึ่งเขาไม่ได้มีอะไรแปลกนะคะ นี่จะเป็นอะไรที่แปลกออกมานะคะ แปลกออกมาจากเพื่อนนะคะต้นนี้ นี่นะคะ จะเป็นอะไรที่แปลกออกมามากเห็นไหมคะ เราก็ จึงได้เอาออกมานำเสนอให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งมันหาดูที่อื่นคงไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต่าง-danna Channel My Life Channel My Life ซีเดนมารา Channel ขอบคุณมากค่ะ